สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดของ iPhone รุ่นใหม่นะครับก็คือ iPhone 17 ซึ่ง iPhone รุ่นนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นใหม่เพิ่งจะมีการเปิดตัวแล้วก็วางขายนะครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองสำหรับ iPhone 17 นั้นเป็น iPhone ที่ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆนะครับมีการปรับเพิ่มความจุขึ้นมาจากรุ่นเริ่มต้นนะครับจาก 128 กิกก็มาเริ่มให้ที่ 256 กิกะไบต์ในราคาเปิดตัวเท่ากันกับทางด้าน iPhone 16 นะครับก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ iPhone รุ่นนี้ได้รับความสนใจอย่างมากๆรุ่นนี้นอกจากปรับในเรื่องของความจุแล้วนะครับก็ยังเพิ่มหน้าจอการแสดงผลจาก 6.1 เป็น 6.3 นิ้วนะครับซึ่งขนาดตัวเครื่องไม่ได้เปลี่ยนนะครับแต่ว่าจะเพิ่มขนาดหน้าจอการแสดงผลให้มันใหญ่ขึ้นไปนะครับส่วนกล้องหลังก็เป็นกล้องแบบแนวตรงนะครับเหมือนกันกับทางด้าน iPhone 16 ความละเอียด 48 ล้านพิกเซลหน้าจอด้านหน้าก็จะเป็นแบบ Dynamic Island นะครับแล้วก็จะมีเพิ่มปุ่มถ่ายรูปที่ด้านข้างเข้ามาด้วยนะครับในส่วนของกล้องหน้าก็มีการปรับเพิ่มความละเอียดขึ้นไปอีกด้วยเช่นเดียวกันก็เลยทำให้ iPhone รุ่นนี้นะครับค่อนข้างที่จะขายดีแล้วปัจจุบันนะครับถึงแม้ว่าจะเพิ่งเปิดตัวแล้วก็วางขาย iPhone 17 รุ่นนี้ก็ค่อนข้างที่จะหาซื้อได้ยากพอสมควรนะครับโดยเฉพาะสีใหม่ของเขาคลิปวันนี้ผมมีราคาพิเศษนะครับมีโปรพิเศษสำหรับคนที่อยากจะสั่งซื้อ iPhone 17 ไปใช้งานนะครับรวมถึงคนที่อยากจะซื้อแบบติดสัญญานะครับเดี๋ยวลองมาดูข้อมูลราคาข้อมูลโปรโมชั่นว่าถ้าเราจะซื้อ iPhone 17 นะครับซื้อแบบติดโปรหรือว่าซื้อเป็นเครื่องเปล่าน่าสนใจที่สุดนะครับสำหรับตัวเครื่องก็จะเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับในส่วนของการแกะกล่องรีวิวท่านก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ในช่องของเราเราจะไปเริ่มต้นดูในเรื่องของราคากันเลยนะครับไปดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ iPhone 17 นะครับอัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 5 ตุลาคมปี 2025 นะครับมีราคาจากหลายร้านมาให้เราได้เลือกซื้อกันไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 17 ก็ยังมีขายไม่เยอะนะครับซึ่งร้านแรกร้านนี้ก็เป็นร้านที่ขายโดยทางร้าน iStudio ตัวเครื่องก็จะเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์นะครับสำหรับ iPhone 17 ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 29,900 นะครับแต่ว่าเขาจะมีคูปองส่วนลดลดเพิ่มได้อีกประมาณ 10% นะครับถ้าลดอีก 10% ก็ลดให้อีกถึง 2,990 บาทเลยนะครับซึ่งส่วนลดตรงนี้ก็มีจำกัดนะครับแนะนำลองกดที่ลิงก์ด้านล่างเข้าไปดูราคาไปดูสินค้าก่อนได้วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับอยากจะผ่อนได้จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้จ่ายผ่าน mobile banking ได้นะครับรวมไปถึงการสแกนผ่าน QR Code เราสะดวกแบบไหนเลือกได้นะครับในขั้นตอนของการจ่ายเงินมีให้เลือกทั้งหมดก็5สีนะครับแต่ว่าบางสีเขาก็จะมีเป็นพ่วง หัวชาร์จ หรือว่าเป็น Apple Care นะครับให้เราสามารถเลือกซื้อกันได้นะครับราคาก็จะต่างกันมีให้เลือก 2 ความจุ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับนี่เป็นราคาสำหรับร้านแรกขายโดยทางร้าน iStudio นะครับมีสินค้าพร้อมจัดส่งกดที่ลิงก์แรกของ Lazada ได้เลยนะครับซึ่งก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิป ไปดูกันต่อที่ร้านที่2นะครับสำหรับร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 29,900 มีส่วนลดแจกให้นะครับลดอีกประมาณ 5-10% ก็ลองกดเข้าไปเช็คส่วนลดกันก่อนได้เช่นเดียวกัน มีให้เลือกทั้งหมด 5 สีนะครับความจุมี 2 ความจุคือ 256 แล้วก็ 512 กิกะไบต์วิธีการจ่ายเงินสามารถผ่อนได้นะครับก็จะผ่อนเดือนละ 1,495 บาทต่อเดือน หรือว่าจะจ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับเก็บปลายทางก็ทำได้ทั้งหมด สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนให้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับร้านนี้นะครับ iPhone 17 ขายโดยทางร้าน iStudio by SPVI นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 29,900 มีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้นะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บปลายทางได้จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้นะครับอยากจะผ่อนได้ 20 เดือน ผ่อนเพียงเดือนละ 1,495 บาทต่อเดือนเท่านั้น มีให้เลือกทั้งหมด 5 สีความจุมี 2 ความจุ แต่สินค้าก็จะหมดเป็นบางสีบางความจุนะครับลองกดเข้าไปดูกันก่อน สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนให้ภายใน 30 วันมีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับนี่เป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 17 นะครับจากทางด้านแอป Lazada นำมาให้เลือกกันทั้งหมด 3 ร้านนะครับชอบร้านไหนเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าจะเข้าไปดูคูปองส่วนลดก่อนก็ได้นะครับลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิปทั้ง 3 ร้านเลยนะครับไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างสำหรับร้านแรกร้านนี้นะครับขายโดยทางร้าน iStudio ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์นะครับในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ 29,900 วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บปลายทางได้อยากจะผ่อนได้ถึง 48 เดือนนะครับผ่อนเพียงเดือนละ 799 บาทต่อเดือนเท่านั้นซึ่งการผ่อนไม่มีบัตรเครดิตนะครับเลือกผ่อนกับ Shopee โดยตรงได้เลยตอนนี้สินค้าจะมีเป็นบางสีบางความจุเท่านั้นก็ต้องลองกดที่ลิงก์เข้าไปเช็คกันก่อนนะครับซึ่งสินค้าก็เป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนให้ภายใน 15 วันมีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีร้านที่ 2 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ 29,900 นะครับมีโค้ดส่วนลดจาก Shopee สามารถเก็บมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บปลายทางได้อยากจะผ่อนได้ 48 เดือนนะครับผ่อนเพียงเดือนละ 799 บาทต่อเดือนเท่านั้นสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนให้ภายใน 15 วันมีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Shopee นะครับ iPhone 17 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Studio 7 นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ 29,900 เก็บโค้ดส่วนลดลดเพิ่มได้อีก 1-2,000 บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บปลายทางได้อยากจะผ่อนได้ 48 เดือนผ่อนเพียงเดือนละ 799 บาทต่อเดือนเท่านั้น ซึ่งตอนนี้สินค้าจะมีเป็นบางสีบางความจุเช่นเดียวกันนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปสั่งกันได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างสำหรับการซื้อ iPhone 17 นะครับเป็นโปรใหม่ราคาใหม่เดือนตุลาคมเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับก็จะเป็นของค่าย dtac หรือว่า True dtac 5G นะครับ iPhone 17 ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 22,000 บาทนะครับสำหรับการเปิดเบอร์ใหม่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนหรือว่าลูกค้า dtac นะครับอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้า dtac ที่มีอายุการใช้งาน 12 เดือนขึ้นไปนะครับซื้อได้ที่ราคา 22,200 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าส่วนลดก็จะมีให้นะครับส่วนลดสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมลดเพิ่มอีก 1,500 บาท แล้วก็ส่วนลดนะครับสำหรับคนที่ใช้ dtac มานานมีส่วนลดเพิ่มให้สูงสุดถึง 2,000 บาทนะครับซึ่งตรงนี้เราสามารถไปสอบถามก่อนซื้อได้ที่ศูนย์ dtac Shop นะครับหรือว่าศูนย์ True dtac 5G ทุกสาขาโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เลือกทั้งหมด 3 แพ็กเกจนะครับแพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1499 ซื้อได้ที่ราคา 22,200 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับโปร 1299 ราคา 23,200 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าแล้วก็โปร 1199 ราคา 23,700 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าทั้ง 3 โปรมีสัญญา 12 เดือนนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True dtac 5G ทุกสาขานะครับดูต่อกันที่ค่ายที่ 2สำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย AIS iPhone 17 ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 23,200 นะครับแต่ว่าตอนนี้สินค้าจะหมดเป็นบางสีบางความจุสำหรับสีมีให้เลือกทั้งหมด 5 สีความจุมี 2 ความจุนะครับสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนแล้วก็ลูกค้าของ AIS นะครับราคา 23,200 ย้ายค่ายลดเพิ่ม 1,000 บาทท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อสามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขานะครับส่วนค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ iPhone 17 ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 22,200 บาทนะครับมีให้เลือกทั้งหมด 5 สีความจุมี 2 ความจุ แต่ว่าข้อมูลล่าสุดนะครับก็สินค้าอาจจะหมดนะครับหมดชั่วคราว แต่ยังไงก็จะมีการเติมสินค้าเข้ามาอย่างแน่นอน แนะนำให้ท่านลองไปสอบถามที่ศูนย์ True Shop ก่อนที่จะซื้อนะครับมาดูรายละเอียดของโปรกันนิดนึงนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะซื้อ iPhone 17 จากค่าย True นะครับแบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบัน ซื้อได้ที่ราคา 22,200 นะครับเมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 โปร 1299 ราคา 23,200 โปร 1199 ราคา 23,700 ลูกค้าใหม่นะครับราคา 22,200 บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ 2,247 บาท โปร 1299 ราคา 23,200 โปร 1199 ราคา 23,700 เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับราคา 22,200 บาทย้ายค่ายออนไลน์ราคา 22,200 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 23,247 บาท โปร 1299 ราคา 23,200 โปร 1199 ราคา 23,700 นะครับ เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 29,900 บาท ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อสามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ True Shop นะครับ หรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของเขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 17 นะครับ iPhone รุ่นใหม่สเปคแรงที่หลายท่านให้ความสนใจ คลิปนี้ผมสรุปมาให้ดูทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบติดโปร หรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร เป็นราคาสำหรับเดือนใหม่เดือนตุลาคมนะครับ ท่านชอบแบบไหนเลือกซื้อกันได้เลย อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ กดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ